ครับ อ่า อะไรอ่ะ นะก็วันนี้ก็ <coughs> จะมาทำการขึ้นรูป ของตัวมือสอดนะตอนนี้ก็จะเจาะ เจาะช่องไก เจาะช่องไกของมือสอด แล้วก็คงจะได้ขึ้นอีกประมาณสิบตัวมือสอดแล้วก็จะเป็นกำคอฮะ กำคอมือสอด ก็ทำตามคิวนะฮะ กำคอก็ จะเป็นไม้ประดู่ครับประดู่ส้มประดู่ ประดู่แดง ตัวนี้ก็ ซ้อไว้แล้วฮะเดี๋ยวก็มาคว้านอีกทีหนึ่ง คือซ้อ ซ้อเพื่อที่ให้กงไก่มันลง มาเนี่ยฮะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปบ้านเขาทักหานะครับว่ามือสอดมีของใครบ้าง ก็ทำตามคิวนะฮะ ตอนนี้อ่าปืนที่ทำเสร็จมันก็หมดแล้วฮะก็ได้ทำขึ้นใหม่ ก็ทำตามคิวนะฮะ งานก็ มีเลยฮะทั้ง รางกลมรางเหลี่ยม RA สี่ แล้วก็บอลแท็ก ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานนะ อยู่ที่ลพบุรีนะฮะที่ทำงาน ลพบุรีท่าหลวง ก็เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหานะว่ามีของใครบ้าง ส่วนผมก็จะทำอย่างเดียวออเดอร์ของ ออเดอร์ของผมก็จะเป็นแม่บ้านเขาคุมแล้วก็ จะบอกว่าเป็นของใครบ้าง โอเคฮะก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็ อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มได้ส่ง สำหรับมือสอด กำคอก็เพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณสิบกว่าตัว ว่าจะสลับมามือสอด โอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยกับอุปกรณ์ของช่างระ ครับสวัสดีครับ